Master Ball ถือว่าเป็นไอเทมหายากที่ใครหลายๆคนครับอยากมีไว้ครอบครอง เป็นบอลเพียงลูกเดียวที่จับโปเกมอนได้ 100% แบบไม่พลาดทำให้บางคนได้มาแล้วเนี่ยก็ลังเลทันทีครับว่าจะใช้กับโปเกมอนตัวไหนดี บางคนตั้งใจว่าจะโยนใส่เฉพาะตอนเจอ shiny เท่านั้น บางคนบอกว่าเก็บไว้ใช้กับโปเกมอนในตำนาน แต่ก็มีบางคนที่ไม่รู้ครับ พอเจอโปเกมอนในตำนานที่อยู่บนปกเกม ก็โยน Master Ball ใส่แบบไม่คิด ทั้งที่โปเกมอนพวกนั้นน่ะจริง ๆ แล้วบางตัวก็จับได้ไม่ยากด้วยซ้ำอีกด้านหนึ่งบางคนหวงสุดชีวิต มันเหมือนถ้วยรางวัลน่ะเก็บเอาไว้ในกระเป๋าเฉยๆจนจบเกมเหมือนผม แต่ที่แปลกสุดอาจจะเป็นคนที่ไม่เคยใช้เลยครับ เพราะไม่ชอบดีไซน์ Master Ball แบบนี้ก็มีด้วยอ่ะ และหนึ่งสิ่งครับที่ผู้เล่นหลายๆคนครับอาจจะมองข้ามไป คนที่เล่นเกมโปเกมอนมาอย่างยาวนานครับจะมอง Master Ball เป็นเหมือนทองก้อนหนึ่งในโลกจริงครับ Master Ball จำนวนมากที่สะสมเอาไว้ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือต่อรอง เพื่อแลกไอเทมล้ำค่าในโลกโปเกมอน แล้วเพื่อนๆล่ะจะใช้ Master Ball ยังไง เพราะอย่างที่ผมบอก